นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญครับ ที่ผมและเพื่อนสสของพรรคก้าวไกล ได้ยื่นแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลังในมาตราที่หกสิบเอ็ดวรรคสอง ที่แต่เดิมครับเขียนไว้อย่างไม่สมเหตุสมผลเลย เขียนเอาไว้ว่า เงินนอกงบประมาณของหน่วยงานรัฐ ให้นำมาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังเหมือนดีนะ เว้นแต่จะมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นอ้า สมเหตุสมผล แต่ประโยคนี้แหละครับที่เป็นปัญหาหรือได้ทำความตกลงกับกระทรวงการคลังไว้เป็นอย่างอื่น ซึ่งผมจะขอตัดประโยคหลังออกฮะ เพราะมีแค่กองทัพเนี่ยแหละฮะ ที่ทำเป็นแค่กระดาษ เอ สี่ ไม่กี่แผ่นแผ่นสองแผ่นเนี่ยแล้วก็ตกลงกับกระทรวงการคลังฮะ แล้วก็ไปจัดการเงินนอกงบประมาณด้วยตัวเองไปปรนเปรอใครไปซักไปเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้ ถ้ากองทัพอยากจะจัดการเงินนอกงบประมาณเอง ก็ต้องมีกฎกฎหมายกำกับ มีระบบตรวจสอบที่โปร่งใส จะให้ทำเอกสารข้อตกลงเป็น เอ สี่ เก่าๆไม่กี่แผ่นแบบที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันคงเป็นเรื่องที่ผู้แทนราษฎรอย่างพวกเราทุกพรรครับไม่ได้ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าหากร่างแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ก็คือพรบวินัยการเงินการคลังเข้าสู่สภาเพื่อนสสทุกคนจากทุกพรรค จะร่วมกันสนับสนุนการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ร่วมกัน ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ครับ ผมวิโรจน์ลักขณาอดิศรในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหาร หลายวันก่อนก็มีนักข่าวถามครับว่าจะไปทำงานร่วมกันกับคุณสุทินคลังแสงหรือเปล่า ผมก็ตอบนักข่าวว่าไอ้ร่วมเนี่ยคงร่วมไม่ได้แต่ถ้าไปแทนเนี่ยแน่นอน ผมก็บอกไว้ตรงนี้ครับว่าผมสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางในการคืนธุรกิจกองทัพให้แก่รัฐบาล รวมทั้งให้จัดการเงินนอกงบประมาณอย่างโปร่งใส ไม่ปล่อยให้เสนาพาณิชย์กลายเป็นตัวบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศทำให้ประเทศไทยต้องถูกดัชนี จี ดี ไอ ซึ่งเป็นดัชนีสากลประจานไปยังทั่วโลกในทุกๆห้าปี และปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าฮะ จี ดี ไอ จะออกมาแล้ว ก็หวังว่าจะดีขึ้น กองทัพครับจะกล้าพูดคำว่ารักชาติยิ่งชีพได้อย่างเต็มปากได้อย่างไร ตราบใดที่ท่านยังรักธุรกิจที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำคอยส่งเงินนอกระบบเลี้ยงนายพลอดีตนายพลอย่างที่ตรวจสอบไม่ได้อย่างที่เป็นอยู่ อย่างไรก็ตามนี่คือเหตุผลทั้งหมดครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้จะเสนอแนวทางและร่างกฎหมายที่เป็นรูปธรรมในการคืนกองในการคืนธุรกิจกองทัพให้กับรัฐบาลคืนทุกอย่างให้กับประชาชนขอบพระคุณครับท่านประธาน